คุณผู้ชมค่ะ คนนี้ก็เหมือนกันนะคะ อีกสาวน้อยคนลูกทุ่งของเราน้องมีนตาอินทิรา เจ้าของเพลงฮิตห้ามตั๋ว ร้องว่าไงนะ
ถ้าเธอนั่นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาคอยไอจีลมเฟถือถล่มทั่วลงบ่ปืนเด้อเด้อเธอ
ตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อ เฮ้ย เออ
เออ เชอรี่ต้องออกซิงเกิลสักเพลงแล้วแหละเอาจริง
ความถูกต้องนี่คือเลิศ
นะ
ค่ะ
มากนะคะอ่ะคุณผู้ชมค่ะคืออย่างนี้นะคือปกติเวลานักร้องเนี่ยเขาไปคอนเสิร์ตก็จะร้องเพลงฮิตเนาะเพลงดังของตัวเองกันใช่ไหมซึ่งน้องมีนตาเนี่ยเขาก็มีเพลงฮิตสุดปัง
โอ้ย
เรียกว่าเป็นเพลงประจำตัวของเธอเลยก็ว่าได้กับท่าเต้นที่แบบว่าเออ ขึ้นมาแล้วก็โยกซ้ายโยกขวานิดนึงแบบเลื้อยเลื้อยเลื้อยอะไรอย่างเงี้ยทุกคอนเสิร์ตเนี่ยก็ต้องมีร่อนเอวนะจ๊ะแต่งานนี้ไม่วายถูกชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าเวลาไปร้องเพลงอ่ะไปคอนเสิร์ต
อ่า
อืม
ที่ไหนอ่ะท่าเต้นอ่ะเฮ้ยมีท่าเดียวหรอเออโชว์เดียววะเปล่า
อืม
อืม
ล่าสุดค่ะได้เจอน้องมีนตราก็เลยจ่อไมค์สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่เกิดขึ้นสักหน่อยสาวมีนตราเนี่ยบอกมาว่าอืมประเด็นเนี้ยก็ได้ยินมาเหมือนกันจริงๆเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยไปดูโชว์เต็มๆนะคะจะได้เห็นท่าเต้นหลายๆท่ารวมถึงคุณภาพของวงด้วยทั้งดนตรีทั้งเสียงร้องวอนเลยจ้ะขอเลยจ้ะแฟนเพลงเนี่ยเปิดใจให้กว้างกว่านี้นะคะ
เออ อืม
จริงๆแล้วอยากให้แบบอยากให้คนดูอะ มองให้กว้างออกไปอีกมองให้เห็นรูปแบบโชว์ของเราที่เราและทีมตั้งใจแล้วแล้วมีนและทีมตั้งใจมากๆสำหรับโชว์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งมินบอกเลยว่ามินเป็นนักร้องคนหนึ่งที่ไม่ได้เต้นเก่งขนาดนั้นนะคะไม่ได้เต้นเก่งไม่ได้แบบมีหลายท่าให้ขนาดนั้นขนาดนั้นมินเห็นว่าหลายๆคนที่เขามีดราม่ากันอะเพราะว่า อย่างที่บอกวกไปเมื่อกี้เลยว่าคนที่เขาไปดูอ่ะเขาก็อยากไปดูคนกลุ่มที่เขาเสียเวลาไปดูเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนกลุ่มที่เขา สนับสนุนเราจริงๆอ่ะเขาเสียเวลาไปดูหน้าเวทีอ่ะเพราะท่านี้ด้วยอีก อีกหนึ่งท่าเหมือนกัน
เฮ้ยแต่อย่างที่น้องมีนตราพูดจริงนะ
ค่ะ
จริง
เวลาตอนที่น้องมีนตรามาไทยรัฐทีวีวันนั้นนะดิฉันยังอยากอยู่น้องเต้นท่านี้เลยว่าแบบเออตัวจริงเวลาเต้นเป็นยังไง
เออ เออใช่ มัน มันเป็นท่าประจำตัวน้องคุณผู้ชมค่ะแล้วโชว์ทั้งโชว์เนี่ยมันคงไม่ได้มีท่าเดียวหรอกแต่ว่าคนเขาเอาไปตัดลง
ค่ะ อืม
TikTok หรือว่าลงแบบว่าพวก
ใช่
Facebook ไอ จี เนี่ยมันก็มีแค่ท่าแบบเออท่าประจำตัวน้องเลย
อืม คุณขวัญ